สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่การแกะไอ้ซองบ้านี่อีกครั้งนะครับผมหลังจากที่ผมเนี่ยได้ซอมบี้เยอะเหลือเกินนะฮะแล้วก็ได้อะไร ที่ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะฮะอยากได้แกะไม่ได้แกะทีครั้งล่าสุดมีคนบอกแล้วว่าได้แกะแล้วไงได้แกะซองนะฮะชัดเจนนะครับครั้งที่แล้วนะฮะก่อนจะแกะกันนะวันนี้ผมจะมาแกะ2ห่อนะครับที่เหลือก็เอาไปขายใน EMP Shop กันต่อนะฮะ ครั้งที่แล้วนะครับไปงาน meeting ของ staygrean Minecraft มานะครับ meeting mini meeting ครั้งที่2แล้วก็ผมก็เอาซองเนี้ยไปให้เด็กจับฉลากกันคนหนึ่งนะฮะแล้วก็ได้อะไรรู้ไหมครับ ได้สตีฟครับโอ้โหผมเซ็งจิตมากฮะอยากจะขอคืนตรงนั้นแต่ทำไม่ได้นะครับเดี๋ยวเขาจะรู้สึกแย่เอานะครับโอเควันนี้ผมจะมาแกะ2ซองแล้วกันนะฮะเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับเอาซองนี้แหละ กูจะได้ซอมบี้อีกไหมเนี่ย เสียใจ นะครับ ซอมบี้หรือเปล่าไหนแกะตรงไหนอะไม่ได้แกะนานจัดนะฮะล็อตที่แล้วมาแล้วคนขอซื้อหมดเลยผมก็เลยไม่ได้แกะเลยนะครับมาซองแรกนั่นไงฉีกไม่ถูกไม่ถึงสุดซองด้วย ชึบ เฮ้ยชึบ ฮึบอะไรแกะนั่นไงโอ้โหชัดเจนโอ้ยแกะเว้ยโอ้โหได้แกะแล้วครับแหมถึงมันจะไม่ใช่แกะแลนะแต่ก็เป็นแกะที่แบบฟุ้งฟิงมุงมิงน่ารักคุ้งคิงนะครับผมชอบมากเลยนะฮะเท่นะครับแกะนะฮะแกะถือ โฟกัสได้ป่ะดูหน้ามันดิดูหน้ามันนะฮะ โฟกัสไม่ได้นะช่างมันนะครับโอเคอันนี้ละกันใกล้มือดีนะครับแกะมาแบ้วแบะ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 นะฮะอ่ะอันนี้ครับ เราจะมาดูกันนะว่าจะเป็นอะไรสตีฟแล้วกันนะแหมมีคนได้ไปแล้วยังไม่ได้ทีได้แต่อะไรก็ไม่รู้นะครับนั่นไง อยากได้ได้2ตัวเลย <laughs> มาทำเป็นฟาร์มเลยนะฮะโอ้แล้วได้5ตัวที่โดนทิปทั้งทุยโดนทุบทั้งฟาร์มเลยนะครับถ้าเกิดใครเล่น mcsg น่าจะรู้จักดีนะฮะว่าทำไมถึงต้องโดนทุบนะครับได้แกะ2ตัวนะฮะดูฮะ เสียใจมากเลยนะฮะได้แกะ2ตัวนะครับ นะฮะ ทำไมต้องมาทีเดียว2ตัวด้วยนะฮะ โอเคครับ ยังไงก็ตามนะฮะเดี๋ยวรอบหน้าผมสั่งมาใหม่นะครับผมจะมาแกะให้ดูใหม่นะครับว่ามันจะได้อะไรอีกนะครับรอบนี้ผมก็ได้แกะยืนยิ้มไปก่อนนะครับเนี่ย โอเคครับไปละเจอกันโอกาสหน้าบ๊ายบาย